มาแล้วครับ รุ่นเฮฮา โดดเนิน
เพื่อมึงได้รางวัลชมเชยมึงไปเลยเดี๋ยวนี้เลย
ไป
โอ้ที่หมายตั้งใจมาเดือนกว่าออกมาตามมาพักกับคนจัด ไป เรียบร้อยไปไหวไหม มึงก็ลงก่อนก็ได้หลายคนหลังก็ไป เห็นไหมจะนั่งอย่างเดียวเลยนะมึง ไหวไหม ไม่ติดกู อย่าอายก็ชิบหายกู
อ้าวไม่มีแรงอะ
อายรู้ป่ะออกมา 5-6 เมตรดับ ไม่ติดด้วยดูสิมันทำพยศโกอายเขาไหมล่ะคนเยอะแยะ กูว่าแนะนำเลยไม่ต้องอายหรอกคนเยอะแยะไป
ไม่มีแรง
มาแล้วที่หนึ่งไอ้คิวเว้ยไอ้คิวเคอามาดับหนึ่งด้วยกูบอกแล้วมึงก็ขี่รถไม่มีเกียร์ มึงจะชนะ ชนะเร็วได้แล้ว โอ้โห ไอ้คนแม่งเอมาหักแล้วนะ เอมันจะหัก มึงจะต้องขี่ ไม่ได้พา
อ้าว
โอ้ยแดกควันนั่นสมน้ำหน้า โดนสมน้ำหน้าเลยแหมเมื่อยไม่ว่ากูกลัวเอวมึงฮะ แหมปิดเอวซะ มาขึ้นมาแล้วไอ้คันหลังมึงอย่าตามคันหลังนะไอ้คันหลังเหม็นควันที่จ่ายไม่รู้ว่าตกน้ำมันหาอะไรควันถุยเลย
มา
โอ้โห โอ้โหมันโดดเอาไอ้เขียวอยู่ที่สองไอ้เขียวขึ้น เบาเขียวเบาโอ้โห มีสไลด์
เอา
มีสไลด์ด้วยอย่างกับเมืองนอก เหมือนเมืองนอกเลย ไอ้เขียวแซงนี่เป็นไงไอ้ตะบังจะไม่ให้แซงกูเป็นอิสลามกูบังไว้ ไอ้คิวแซงจนได้โอ้ ไอ้คิวมันลายเว้ย น่ามันต้องแข่งสายพานมันถึงจะได้แข่งโซ่โซ่หารถ แต่เพิ่งจะขี่ มีเกียร์เป็นสนามนี้พังหมดมาแล้วไอ้เขียวปิดให้หมดปิดให้หมด ข้างหลังมาเป็นฝูงโดด ไอ้คันหลังแม่งโดดด้วยเฮ้ยแซงแล้วชิบหายได้เขียวเฮ้ย เบาเบาเฮ้ย โอ้โห เบาเบรกเบรก โอ้โห เอาละเอาละ พอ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 เอาละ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 
ดูพัน
เอาละเอาละเอาละพอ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  ยังไม่หยุดยังไม่หยุด โอ้โหจับรับรางวัลเลย
นี่เด็ด
ถือไป
เด็ดขาดเลยนะสุดยอดนะ
กี่คันไม่รู้กี่คันก็ให้กรรมการให้หมดเลย
เออ เอา
ให้หมดเลย พอพอพอ พอ พอแล้วรับรางวัลเลยพอ เออกูรู้แล้ว
สุดยอด